โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม พบกับการ fight กันระหว่าง ซี พี ยู สอง รุ่นนะครับผม Intel Core i ห้า หกสี่หกศูนย์ศูนย์ เค เอฟ นะครับ ที่อยู่ในคลิปนี้นะครับผมจะเปิดให้ชมกันก่อนว่า frame rate ได้เท่าไหร่ในการใช้การ์ดจอตัวเดียวกันก็คือ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ แปด กิก นะครับเมนบอร์ดไม่ต้องพูดถึงมันไม่มีผลต่อ frame rate นะครับแรมใช้ สามสิบสอง กิกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอน Intel เนี่ยจะใช้ bus ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ตอนล่าสุดที่ผมกำลังจะเล่นเนี่ยใช้ bus หกพัน เมกะเฮิรตซ์ต่างกัน สี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ เรียกได้ว่า พอๆกันแหละนะครับ ตีซะมัน หกพัน เหมือนกัน ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ frame rate ไม่มีผลนะครับ สี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ตามนี้กับคลิปนี้นะครับ inZOI นั่นเองนะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมเปิดให้ชมเลยแล้วกันเนาะใน play เลยแล้วกันในคลิป YouTube ที่เคย test ไปแล้วนะครับ ตั้งอะไรบ้างมาดูกันนะ นี่ ไหนวะ หน้าจอนี่ใช่ไหมโอเค ดูที่กราฟิกครับ อันนี้ผมเปิดคลิปอยู่นะ ไม่ได้ไม่ได้เล่นจริงนะเพื่อนๆ Full เอช ดี เต็มหน้าจอนะครับ อ่า Dynamic ไม่เปิดไม่เกี่ยวนะตั้ง Quality เป็น ดี แอล เอ เอ นะครับ สุดแล้ว Turn on เปิดครับ Frame Gen เปิดไปแล้วนะครับ เต็ม frame rate ไม่จำกัดเฟรมนะครับผม เดี๋ยวผมพากให้ถ้ามองไม่เห็น นะครับ ระยะ ชัดตื้นลึกอะไรก็เปิดเปิดนะครับ VSync ปิดไปแล้วนะครับ Night Time ไม่ยุ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Ray Tracing เปิดนะครับ Fail Black Maze อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ อ่า แล้วก็มาตั้งที่ Ultra ทั้งหมดเลย นะครับ สุดหมดแล้วนะครับ จะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ ใช้การ์ดจอตัวเดียวกันคือ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ ตัวเดิม Colorful ไปครับ เราจะดูคร่าวๆนะ frame rate เฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ เชิญครับผม ปึ๊บ ที่เดียวกันแหละครับเพื่อนๆ ที่เรากำลังจะเล่นอยู่ เปิดมา แปดสิบ ต้นๆนะครับ อ่า สวิงอยู่ไป เจ็ดสิบ ต้นๆ แปดสิบ ต้นๆ อ่า มี หกสิบเก้า ให้เห็นแวบๆนะครับผม นี่มาดูกัน เดี๋ยววิ่งไปที่ชายหาดเหมือนเดิม แปดสิบ ต้น เจ็ดสิบ กว่านะครับ มี หกสิบ ปลาย จำไว้นะเพื่อนๆนะ นี่เป็นไง เป็นไง เป็นไง มี เก้าสิบ นิดๆ ในแถวๆนี้ อ่า จำไว้ อ่า มีร้อยให้เห็นด้วยนะครับ ระหว่างตรงทางลงไปทะเลนะครับ เดี๋ยววิ่งผ่านอพาร์ตเมนต์ต้องตกนะครับ ตรงนี้กินสเปคเยอะ ผมจำได้เลย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย จะเริ่มลงแล้วเห็นไหม เมื่อกี้มีโหลด ห้าสิบเก้า แปดสิบ โอ้โห render ไม่เสร็จนะ รีบ render อย่างอย่างที่ผมบอกครับ ผมจะพูดว่า ผมลงเกมไว้ใน external นะครับ ข้างนอกนะครับผม แล้วก็จับคู่กับตัวเกมให้มันมองเห็น มันก็เลย detect account ได้นั่นเองนะครับ ตามนี้นะ ผมไม่ได้ลงที่ตัวเครื่องของคอมพิวเตอร์นะครับ จะทำให้เวลาโหลดไอ้พวกทรัพยากรมันจะช้านิดนึง โหลดเข้าเกมนี้ ข้างหน้าการโหลด Object Detail อะไรมันจะมาช้าๆบ้างก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าเนื้อที่ในฮาร์ดดิสก์ในคอมผมมันมีน้อยไปแล้วอะมันใส่เกมไม่ไหวแล้วอะนะครับ ก็เลยเน้นเอาแบบพกพาติดตั้งข้างนอกทั้งหมดหลายๆสิบเกมเลย อยู่ข้างนอกหมดเลยนะครับ อาจจะมีความช้าอยู่บ้างแถวแถวชายหาดร้อยกว่าอ่ะตามนี้ครับผม เห็นชัดๆแล้วนะ ตามนี้มาปิดเลย เราเข้าเกมจริงกัน ตอนนี้ที่เดียวกันด้วยนะครับ มาเป็นอย่างไรเชิญครับปุ๊บผมขออนุญาต อ่ะ เข้าที่ตัวเลือกครับ กราฟิกเลยเนาะ Full เอช ดี เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยวโฟกัสนิดนิดเห็นปะเออ ลดแสงนิดหนึ่ง ความละเอียด dynamic ไม่เปิดเหมือนกัน แล้วก็ ดี แอล เอ เอ เหมือนกันนะครับ NVIDIA ดี แอล เอส เอส Frame Gen เปิดใช้งานนะครับ เปิดหรือปิดไม่รู้เนี่ยมันเป็นภาษาเกาหลีเนี่ย น่าจะเปิดแหละทำไมต้องเป็นภาษาเกาหลีผมไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ไม่เข้าใจนะครับ เอฟ พี เอส ไม่จำกัดครับผม ตื้นลึกเปิดเปิดนะครับ ความไวนี่ ห้าสิบ เหมือนเดิมครับ Ray Tracing เปิดใช้งานครับ แล้วก็ตั้ง อ่า เดี๋ยวดูนะอ่ะ ข้อมูลเชิงลึก ฮาร์ดแวร์ อืม แล้วก็สูงมากครับ นี่ เห็นไหมโว้เพียบเลยนะครับ จะเป็นอย่างไร มาดูกันครับผม เครื่องนี้นะครับ ใช้ Ryzen ห้า เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ เอฟ แล้วเชิญเลยนะครับ ไปลุ้นด้วยกัน frame rate เป็นไง อุ้ยทำไมมันมาอย่างเงี้ย ตายแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนกด play กันปึ๊บ play ละ ทางไปทางไหนวะเนี่ย หาก่อน ทะเลอยู่ตรงไหนเนี่ย หาทะเลไม่เจอมาทางนี้เอาไป โอ้โห เปิดมาเฟรมแพ้แน่นอนนะครับ ชัดเจนฮะ อืมถ้าเปิดมาอย่างนี้เฟรมแพ้แน่นอนครับ แต่ผมสงสัยเมื่อกี้อย่างหนึ่ง มันเป็นภาษาไทยอันเนี้ย งงนิดนึง ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เปิดเหมือนกัน ผมสงสัยตรงนี้ ไอ้ ไอ้ตรงฮาร์ดแวร์เมื่อกี้กดผิดหรือเปล่า อ่ะ ลองใช้ข้อมูลเชิงลึกดิ เฟรมจะเท่ากันไหม ผมลองสองแบบเลยนะครับ เออ ข้อมูลเชิงลึกก็เฟก็แพ้ โอเค แพ้ก็คือแพ้นะ นะครับ โอ้ลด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 หาย โอ้โอ้โอ้ชนชนชนนะครับ กดทั้งสองแบบนะครับ เพมเฟรมก็แพ้เหมือนกันนะครับผม อืม ตรงนี้ต้องเฟรมเยอะที่สุด ไอ้นนร้อยกว่าเฟรมเลยนะตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับ ห้าสิบหกสิบเฟรมนะครับ ขออีกทีครับตรงนี้ ผมอยากรู้ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย อืม อีกที โอเค สรุปแล้วแพ้ชัดเจนนะเนี่ย <laughs> ทำเป็นเล่น เอาเป็นว่าแพ้ก็คือแพ้เอาเพื่อนๆอ่ะผมก็ไปเล่นต่อไป สรุปแล้วตัวนี้ได้เต็มที่ หกสิบ เฟรมนะครับ ไอ้ตัวนู้นวิ่งถึงร้อยต้นๆเลยนะครับ สรุปแล้วแพ้แบบอลังการแถวนี้ สามสิบ กว่าเฟรมเองเนี่ยโอ้แพ้ก็คือแพ้ นะครับ ซี พี ยู Ryzen ประมวลผลเกมแบบนี้อาจจะแพ้นะครับ เออ ก็ถูกกว่าเนาะอันแน่เนียนเนียนถูกกว่าทำไมอ่ะ สองพัน กว่าบาทถูกกว่า โอเคนะ <laughs> ซี พี ยู สองตัวนี้นะครับ ราคาต่างกันประมาณ สองพัน กว่าบาทนั่นเองนะครับ อืม บางที่บางทางก็อาจจะแพงกว่านิดนึง เออ บางที่บางทางอาจจะถูกกว่า สองพัน กว่าบาทอะไรอย่างงี้นะ ผมเอาราคาตลาดตั้งเองเฉยๆนะครับ นี่ frame rate ไอ้ตัวนั้นนะร้อยกว่าเลยนะ ตรงเนี้ย อันนี้ใน หกสิบ กว่าๆเองนะครับ ตามนี้ครับเพื่อนๆไม่ต้อง test ยาวก็ได้เนาะสำหรับเกมนี้ชัดเจน inZOI นะครับ Ryzen ห้า เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ เอฟ แพ้ครับสำหรับ ไอ ห้า หกสี่หกศูนย์ศูนย์ เค เอฟ แพ้ชัดเจนมากครับผม โอเค แล้วเจอกันเกมหน้าครับผม